ในมุมมองของครูครูคิดว่าผู้ใหญ่หรือครูเนี่ยต้องให้อิสระเด็กในห้องเรียนมากขึ้นจริงๆคุณครูไม่อยากให้เด็กนั่งเก้าอี้เรียนกับโต๊ะเลยอยากเรียนแบบไหนอยากนั่งกับพื้นอยากนอนหลับแล้วก็ฟังด้วยคุณครูก็จะเปิดโอกาสให้เด็กตลอด บางทีสายตาคนอื่นครูผู้สอนท่านอื่นเห็นเขาก็อาจจะมองว่าเราเนี่ยเป็นห้องเรียนที่ไม่เรียบร้อย
น้ำน้ำมันพืชแล้วก็น้ำยาล้างจานเพื่อนๆที่สองมาหน้าห้องแล้วค่ะ ครับแล้วส่วนหางสีอะไร
นะคะครีมนะคะลดเหลือ สมอสมอไง
เราขอข้ามท่านเข้าสู่รายการทีวีไดเรกขอเสนอ และกระปุกนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ชื่อครีมนะคะ ชื่อครีมว่าครีมขาแหว่งค่ะ แล้วก็ห้ามทาบริเวณที่มีแผลเปิดค่ะ ไม่งั้นมันจะแสบ
เป็นครูที่ชอบชอบนักเรียนนะนะคะไม่ว่านักเรียนจะแตกต่างกันยังไงก็จะเป็นครูที่พยายามรู้จักเด็กก่อนนะคะในกิจกรรมที่ครูสอนในชั้นเรียนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าครูยังยังไม่รู้จักเด็กมากเนี่ยไม่รู้จักทีละคนเนี่ยคุณครูก็ยังยังจะไม่เริ่มสอนนะคะคือเด็กเขาก็อาจจะเบื่อมาแต่ละคนเขายังไม่มีสมาธิเขายังไม่พร้อมที่จะเรียนหรือเขาคิดอย่างนี้มาก่อนถ้าเด็กเกิดความพร้อมเมื่อไหร่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนเนี่ยจะมองให้เห็นเลยแล้วเมื่อความพร้อมเกิดขึ้นเนี่ยเราค่อยค่อยสอนค่อยเรียนรู้ร่วมกันกับเด็ก ครูกัลยานี่น่าจะถือว่าเป็นครูรุ่นเก่าน่าจะเป็นคนใจเย็นนะครูรุ่นเก่าจะใจเย็นจะช้าบางทีเด็กอาจจะไม่ชอบด้วยซ้ำทีนี้ครูรุ่นใหม่เป็นคนยังไงคือเขามีความพร้อมเรื่องการใช้เทคโนโลยีสูงเพราะฉะนั้นเขาก็จะเหมาะสมกับนักเรียนในยุคนี้อยากสอนเป็นทีมมากกว่าสอนคนเดียวนะคะเพราะว่าตอนนี้อายุราชการ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถ้าครูมีเด็กรุ่นใหม่มาแบ่งปันมาแบ่งประสบการณ์การสอนมันก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะเราก็ยังไม่ตกยุคเราก็ยังอ่าเอาบุคลิกของของคนรุ่นใหม่ที่อยู่กับเด็กรุ่นใหม่ของเขาเนี่ยของเด็กยุคนี้มันจะทำให้เออเติมเต็มความเป็นครูกัลยามากขึ้น ต้องบอกว่าเด็กสมัยนี้เขา ในมุมมองของครูนะเด็กกล้าแสดงออกนี่มีมากกว่าเด็กที่เงียบครูว่าเด็กสมัยนี้พัฒนาง่ายต้องขอบคุณโครงการพ่อพันธุ์ปัญญานะคะเพิ่งเปลี่ยนมาเปลี่ยนเรื่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆลองผิดลองถูกจนตอนนี้ก็ดูจากผลงานนักเรียนนะคะที่เด็กเขาสะท้อนมาเขาต้องการครูแบบไหนครูกัลยาก็พยายามจะเป็นอย่างที่เด็กมหนึ่งมสี่เขาต้องการนะคะคิดว่าการเรียนรู้ต้องต้องไม่หยุดนิ่งการดู Facebook ก็จะมองคุณครูท่านนี้คิดอย่างนี้คุณครูท่านนี้คิดอย่างนี้ซึ่งบางทีเป็นครูของครูกัลยาอีก